ดีค่ะ อันนี้บอนสีชาวกองลังค่ะ เต็ม ก็อันเก่าๆนี่แหละค่ะ เปิดซ้ำแล้วซ้ำแล้วให้ดู อันนี้ก็เต็ม อันนี้ก็เต็มและโต หนุมาน หนุมานขัดสมาธิเริ่มชู ชู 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 ชูก้านขึ้นสูงมาก ใบนี้แอบเหี่ยว ชาวโอ่งอันนี้เหลืออันเดียว สีบุรีรัมย์ ศิลาหุ้มทอง โอ้ยจะทิ้ง แล้วก็ มีเขียดน้องๆ บุษราคำกระถางใหญ่ขึ้น บัวหิมะกระถางใหญ่ขึ้น อันนี้ไม่แอบอยู่กับเขา เลยให้เขายึดไปเลย <laughs> ถอนออกไป สัจธรรมขึ้นแล้ว อันนี้ก็ ชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ เปลี่ยนกระถางให้ ไม่โตสักที ดอนเจดีก็ไม่ไปไหนสักที ก็เลยเปลี่ยน กระถางเปลี่ยนดิน โอ้ย รอวันเทพเทวฤทธิ์โต นี่เราไม่รู้ชื่ออะไร แตงโม ขุนช้าง ดวง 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 ดวงอะไรเนี่ย กนกพรหรืออะไรดวงอะไรไม่เสีย ต้นอะไรนะ ไม่โตสักทีล้มสองรอบแล้ว เนี่ย มันหนาวเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัดการเปลี่ยนดิน ค่อยๆทำไป เหลือง วันชนะ เปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ขึ้น เอากวนอิมออกมาแล้ว แยกกระถาง หนุมานออกศึกออกมาแล้ว อยู่แค่อยู่มันจะได้โต กล่องที่สิบค่ะ กล่องที่สิบก็เต็มสัจธรรมออกมา คุณอิมออกมา ขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ นี่ มาดู ลูกของ เอกราชค่ะ สงสัยจะเป็นลูกพ่อละ ใบกลมที่ พ่อเป็นลูกไม้ เจ้าวัง <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ